นี่ดูนี่
เตือนภัยค่ะ ไปซื้อทุเรียนจากปากแซงค่ะทุกคนจ๋าตลาดทุเรียนที่ปากแซงที่อยู่ริมข้างทางนะคะ ระมัดระวังด้วยนะ ถ้าใครที่จะแวะมาซื้ออ่ะอันนี้โดนเปลี่ยนทุเรียนค่ะทุกคน ตอนเลือกอ่ะ เลือกอย่างดีเลยนะ ไม่ได้มีนะ อันเนี้ย แม่ค้านี่แบบว่าโคตรอันนี้เลยอ่ะ
นี่ทิ้งเลยกินไม่ได้แล้วเนี่ย
น่ารังเกียจมากเลยไปแอบเปลี่ยนทุเรียนเรา ดูสิเนี่ย แอบเปลี่ยนทุเรียนเอาทุเรียนเน่ามาขายให้เราค่ะทุกคนจ๋า นี่ถ้าไม่ถือว่าระยะทางจากไอ้เนี่ยจากอำเภอโป่งน้ำร้อนไปที่ไอ้นี่นะ ไปที่ตรงที่เราไปซื้อมานะ มันหลาย
หลายกิโล
มันหลายกิโลนะ คงจะเอากลับไปเขวี้ยงที่ร้านมันแล้วล่ะ ใครที่แวะไปซื้อนี่ระมัดระวังด้วยนะคะ ทุกคน น่ารังเกียจมากเลย เป็นคนจันทบุรีมึงก็ดันเสือกมาหลอกคนจันทบุรีเหมือนกันเนาะ ตาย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 ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย หืมทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ทำไมอยากจะร่ำอยากจะรวยอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยนะ และไอ้คนขายนี่ก็ยังเป็นยายแก่ๆด้วยนะ คุณยายเธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ ฉันไม่เสียดายหรอกนะไอ้เงินพันหนึ่งเนี่ย